วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dandy World อ่ะแป๊บ เอาเอาใช่ โอ้หลงเราอยู่ใน map อื่นนะ โอ้ยหลงเต็มเต็มเลย โอเคเราก็อยู่ใน map ขุดหลุมนะทุกคนสงสัยน่าจะเล่น Dandy World บ่อยเกิน อันนี้คือ โอ้ ว้า อันนี้ต้องจ่าย Robux สิ ถ้างั้นเราไป ก่อนจะไปฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเราไปกันเลย โอเคแล้วก็มา loading ต่อนะ โอ้ เออทำไมมันจะโอเค ตอนนี้เราก็มาแล้วนะทำไมได้อยู่สุดท้ายเลยเนี่ย ดูซิมีอะไร ว้าวก็จะมี มีอะไรด้วย นี่และสมบัติที่เราจะหา เทเดน สมบัตินี้น่าเอามาก โอเค โอเค สมบัติที่เราจะหาก็คือตังเนี้ย เราไปก่อนดีกว่า อ่ะอันนี้คือทำเลที่เราจะทำนะ เดี๋ยวเราก็จะขุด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  ขุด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  ขุด ตัดไปเลยดีกว่า นี่ก็คือเราขาด อีกแค่หนึ่งบาทเท่านั้นก็จะแบบอัปเกรด jetpack ได้แล้วนะ โอ้ปลดล็อก jetpack นั่นแหละ อ่ะอ่ะอ่ะไปหาขุดกัน ก็เราไปเลยดีกว่า น่าจะเดี๋ยว jetpack มันต้องทำอย่างไรนะถ้าเกิดว่าใช้ ง่ายๆเอิมแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ อะไรอ่ะ นิวคีอ๋อ อ๋อนี่ไงสิ่งที่เราต้องทำแน่เลย เอิมกระป๋องพลังงานนี่ไง jetpack อ่ะ โอเค เราต้องทำยังไงอ่ะถามจริงโอ้แม่เขา ขุดลึกลงไปแล้วเหรอ เออ โอ้ พวกเขาลงไปกันได้ไงเนี่ย โอ้ อ๋อนี่ไง jetpack ฉันโอ โอเค รู้วิธีใช้งาน jetpack แล้วแต่อย่างแรกขอไปกินเค้กก่อนง่ำ เชียบอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเอาจริงนะแล้วก็เป็นพวกศกกับ อุ๊ไดนาไมต์ เดี๋ยวเราจะแบบขุดไปต่อเลย เออ โอ้ย เฮ้ย ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องทำที่ ให้เพื่อนไปได้ด้วยนะ โอ้ ตัวตัน <laughs> เออ เอ้ย รอแป๊บนึงนะ ใครมองเราเนี่ย เออช่างมาเถอะขุดไปดีกว่า โอ้เฮ้ย อะไรสีทองทองน่ะทุกคน เราเลื่อนไปเราจะไปถึงแล้ว เออ โอ้ขึ้นก่อนดีกว่า เวีย อ๋อติดติดติดโอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปดีกว่านะเอโอ้เขาขุดไปถึงกันแล้วเหรอเนี่ย เออเอออู้เออโอ้ยเรียบร้อยอ่ะหยิบของไปเลยเอา โอ้ได้ลานาไมนะ ได้แอปเปิลด้วยขอขอให้ได้ของกินเถอะโอ้ได้ของกินจริงแต่ว่าอ่ะขุดกันเลย อ่ะเอาไม่สนละ เพื่อถ้าเกิดว่าจะวางไดนาไมต์ก็แบบ เตรียมเลยนะวางไดนาไมต์เลย วางเลยเนาะวางได้ไหมนั่นนะ ไม่มีเหรอ เดี๋ยวเราลองเอง อ่ะ เฮ้ยอี โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ก็คือ นี่มันระเบิดไปแค่นิดเดียวเองจริงดิ อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปดีกว่าโอ้ตอนนี้ก็มืดเลยนะทุกคนดูสิเราอัปเกรดอะไรได้บ้าง เอิม โอ้ เอิมถ้างั้นเอาเป็นอัปเกรดพวกดีกว่าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งโอเค ตอนนี้พวกเราก็จะสะอาดเลยนะโอ้ ขุดไปลึกอยู่นะ โอ้ อ่ะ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 เออเฮ้ยหินโอ้ตกมาและไม่ทันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรา จะแบบช่วยน้องขุดเรานะ โอ้ยอย่าบังอยู่เฮ้ยอะไรอะตะกี้อ๋อ เออ เอออาเก็บเพปเปอร์ไปด้วยเฮ้ยถ่านทุกคน เฮ้ยทำไมเราเจอแต่เพปเปอร์กับถ่านนี่งง เอาขึ้นไปแล้วเหรอ เออแล้วก็จะขุดนะเราไม่ยอมแพ้หรอกนะ อ่ะเพื่อนเรามาชวนเรานะ เราก็เออ เอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาช่วยขุดหน่อย โอ๊ย โอ๊ย แป๊บนะ เพราะว่าตอนนี้พลังงานเราเริ่มหมดแล้วเออ เออ โอ้โห แบบนี้ก็สนุกอยู่เค้กชิ้นสุดท้ายขอกินนะเออ เออ สวมเชี่ยง เอาเราต้องเล่นกันสองคนอีกแล้วอ่ะ พอเล่นเกมอะไรทีไรนี่ต้องเล่นกันสองคนทุกทีเลยถามจริง ถามอ่ะ ขุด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  มาแล้วมาแล้ว อุ๊บ อ่ะ อะไรอ่ะวู้ วิเจอเจอหินอีกแล้ว เราควรขุดขุดลึก ถ้างั้นขอไปทำรูตรงนั้นนะตัดไปเลยดีกว่าโอ้ อู้ กินเค้กเลยนะทุกคนที่เราน่าจะเอาของไปขายนะ โอเคเอาไปขายให้หมดเลย อืม เอ่มอัปเกรดอะไรดี พลังงานดีกว่า เราจะได้อยู่ได้นานขึ้นนะทุกคน ตอนนี้ก็คือเราขุด เราขุดลึกจนแบบไปถึงอันนี้แล้วอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขุดลึกจนโอ้ จนไป จนไปถึงสิ่งนี้แล้วทุกคน เอิมก็อันนี้เป็นของเพื่อนเรานะเออเอิม อ่ะว้ายนี่จัดการโอ้โห นี่จะเดี๋ยวจัดการช่วยอู้อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยลูกซอมบี้ ลูกซอมบี้ ลูกซอมบี้เอาไว้ทำอะไรได้อะ เอ๊ะ แล้วซอมบี้พวกนี้ กลับไป หรือเราจะเอาซอมบี้กลับเนี่ยอันนี้ก็คือจะพาเราไปนะ ตรงนี้ไม่มี เอิมอุ้ยว้าไม่เหลือไว้ให้เลยให้เก็บฐานก็ได้ เก็บโค เราจะไม่เก็บ หินแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปเลยเงินเราก็เยอะพอแล้วนะที่จะน้องเราก็แบบ เอิม เอาอะไรดีอะ ถูกสุดมันก็จะเป็นอันนี้นี่แหละ <laughs> ทุกก็คือพลังงานอ่ะ สอง ก็ขอเป็นแจ็ค พัวเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำเอ๊ะมันสามารถ วาร์ปกลับไปได้เฮ้ยได้ นี่มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือแจ็คพอตมากเลยฮะ ตะกี้ใครน่ะอ๋อ ฮัลโหล อืมโอ้ลึกอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราขุดไปน้องตามเรามาเลย โอ้ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อะไรอ่ะทุกคนมันคืออะไร เออเราเจอเขาเรียกว่ามันเป็นแบบสีอื่นแล้วอ่ะทุกคน เออ เออ น้องเราตามเรามาเลยนะ โอ้ โอ้พลังน้อยแล้วต้องกลับขึ้นไป เออ โอ้ โอ้ เราต้องรีบไปแล้วทุกคนคือพลังเราน้อยพอสมควรเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะไม่รอดแล้ว ชับ เดี๋ยวไปกินแล้วเฮ้ย ตะกี้เราไปชนอะไร ไปนี่นี่นี่น้องตามเรามามานี่มานี่เลยเดี๋ยวตัดไปเลยนะทุกคน
ทำลายรังซอมบี้
โอ้ย โอ้ย โอเคครั้งนี้เราก็จะให้น้องมีบทพูดแล้วนะ เออ
นะครับ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำทำลายรังซอมบี้
ขอถุงหนึ่งนะถุงหนึ่งอ่ะเก็บไปเลย
ได้ เก็บไว้แล้ว ซอมบี้อีกตัว
ฮะมาได้ไง อ่ะเก็บสิเก็บสิ เอาเก็บ ปะ เราก็จะไป
เดี๋ยวซอมบี้มาด้วย
เรา อุ้ย อะไรอ่ะ เราเจอเหรียญ เก็บไปเลยครับของดี
มึงอยากเก็บอ่ะ
เอาพี่เก็บไป เจอทองด้วย โอ้ ทองชิ้นโต เฮ้ยขอถุงนะ อ่ะเว้ยได้ตานาไม้ด้วยทุกคน ไดนาไม้
แต่ง อ่านี่
เออเจอตาทานี่ โอ้
ฐานชิ้นโค
อ่ะเราก็จะเก็บทองไปนะ กระดูกก็กระดูกก็มา เอิมเออเราผมวาง
วิ Nana ดูดิกำแพงห้องน้ำกำแพงห้องน้ำมาอยู่ตรงนี้ตรงทางตัน
หา ไหน เฮ้ย หุย ของดี อีกชิ้น
อยากอะอยากเอามา
อ๋อ ขอบ้างขอบ้างครั้งนี้
อ่า
โอ้ย จะตุยแล้ว กินแอปเปิลก่อนนะ
ไม่เห็น
น่าจะเพลินเกินเลยอ่ะเออทุกคน
เห็นซอมบี้
โอ้ย ปัดโตอืมกินแอปเปิลให้หมดเลยดีกว่า ตาเริ่มสว่าง โอ้ย ต้อง เราต้องรีบไปแล้ว รีบไปที่กองไฟ รีบเลย
เข้ากองไฟแล้ว สวยแล้ว
โอ้ โอ้ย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 
อะไรอ่ะ
โอ้ ย รีบไปกินเค้กก่อนแล้ว ตัดไปก่อนนะ โอ้กินเค้กก่อน อ้าวเผลอกินไปหมดเลย ตัดไปดีกว่า โอ้จากการลังซอมบี้เลย ขอนะของ ดูซิมีอะไร
โอ้ยผมอยากต้อง
นอนได้ไหม ฮะ ซอมบี้ อ่ะเดี๋ยวให้เก็บก็ได้ ตอนนี้ของเราของเราก็เยอะอยู่พอ ที่ เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ย คือเลือดเราเริ่มลดแล้วอ่ะทุกคน ก็ลดอยู่นิด มาเก็บของไปกระดูกม้าหิน เก็บไป ชวบ เอิมลงหลุมอันนี้ เออ เออ เออ
ความขุดไปเยอะๆเลย
โอเคขุดเลย
มันสามารถขุดจากระยะไกลได้
อืม เก็บทองไปด้วย
อยากได้อ่ะ
อ๋อ นี่ไง
พลังจะหมดแล้ว
ฮะ ก็ไปสิ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไล่ให้น้องไปกินเค้กแล้วนะ เพราะน้องเราคืออันนี้จะหมดแล้ว
โอเคค่ะ
พลังงาน
โอเคกินพลังงานเสร็จ
พลังงานเราก็ไม่ต่างนะ แต่ก็ต่างกันอยู่ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ไปทำอะไรมาเนาะ อ่ะ เธอไป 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 อ่ะ วิว ฮะ ไดนาไม้อ่ะ อ๋อ ไดนาไม้หาย อ๋อ มันน่าจะให้หลุมไปถึงนี่เลยมั้ง เพชร แต่ว่าเราไม่เอานะ
ขอด้วย
เออ เพราะว่ามันมีสิ่งอื่นที่มีค่ากว่านั้น โอ้โหทำไมมัน
เพชรก็มีค่า
ถ้าทำไมยิ่งขุดมันยิ่งลึก เฮ้ย เรามาถึงเกล็ดหิมะแล้ว
หนามาก
เฮ้ย ใช้ดีจริง คุ้ม โอ้ ไม่คุ้มกับที่ขุดมาเลยอะ อ่ะ แล้วก็ต่อสู้นะ โอ้ โอ้
พูดเพชร
โห ว้า
เพชรอยู่
เราจะโลภทุกอย่างเลยเหรอ โอ้รีบไปก่อนแล้ว เออ เออ ไหนเค้ก เค้ก ไม่เค้ก เค้ก รีบกินเค้ก โอ้โอ้ชน
อย่าโดนสารเคมีนะ
ว้ามันค้าง
อยากโดนสารเคมีสารเคมีมันเป็นพิษ
มันค้าง แป๊บนึงแป๊บแย่ละแย่ละ ค้างจ้อย แย่แล้วทุกคน ค้าง เดี๋ยวเราขอตัดไปเลยนะ โอ้ โอ้แย่ละน้องเราตายเพราะ เพราะ เพราะว่าเราโลภจน
ผมไปเจอช็อกโกแลตตัวหลอก
เอิม โอ้โห
ห้องเก็บไปเพิ่มมันมีตัวอะไรมาจนผมตกใจเลย
โอ้ โอ้ วิอะไรอยู่ข้างบนอ่ะวู้ วู้ It's a candy It's a candy ดีทุกอย่างเลย เราจะโลภ รีบปลุกไปต่อดีกว่า
ได้เลย
เออ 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 โอ้ คุ้มกับที่มาจริงๆ
ตายเลย
รอก่อนนะ
เมื่อมันให้กลับไปโลกเดิม
เออ
มันพากลับไปที่เดิม
เดี๋ยวยังโอ๊ย เออตอนนี้เราก็ให้น้องไปสู่สุคติแล้วนะ เพราะน้องกับเราเผลอไปเก็บเก็บช็อกโกแลตตัวเรา มั้งหรือมันจะเป็นตัวหลอกอยู่แล้วอ้ว อ้ว อ่ะขุดขุด ขุด เฮ้ย เห็น เห็นของ โอ้ย โอ้ย เราต้องรีบขึ้นไปแล้วทุกคน เออ โอ้ย โอ้ย jetpack หมด อ่ะ ว้าย อ๋อเนี่ยเนี่ยไงเตาผิง รีบกลับไปเลย โอ้ เออ แถมตอนนี้ของก็เต็มแล้วทุกคน แล้วเราก็เสียคู่หูของเราไปงำ เออค้างอีกแล้ว โอ้ เป็นเกือบทุกทีเลย ตอนนี้เราก็มี อัปเกรดอะไรดีนะ น่าลองทุกอย่างเลย ถ้างั้นเราจะขอ อัปเกรดพลังงานของเรานะ กับ jetpack โอเคเรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้วเราก็ ไป กัน โอ้โห โอ้โอ้ โอ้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  โว้ ลึกอยู่นะทำไมพอมาดูอีกที นี่ไงหิน หินเลยทุกคน หินตัวนี้ เราก็น่าจะอันนี้ขึ้นนะ เออ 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 โอ้แข็งโป๊กเลยอ่ะ พี่เพปโพ ทำไมพวกแกต้องรวมร่างมากันแบบนี้ด้วย โอ้ โอ้ย ปฏิโถ แข็งมากทุกคน เออ โอ้โอ้ย อัสคิงอัสคาอัสคาโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ในที่สุด เอ้าถ่านเนาะ หุยทอง ทุกคนเราเจอทองแฮะ โอ้ แสดงว่าเราใกล้ถึงแล้ว นี่เรามาถูกเป่าใช่ไหมเนี่ย นี่มันลึกอยู่พอสมควรเลยนะทุกคน โอ้ เออ เชี่ย เอาติดอ๋อ อ่ะอ่ะขุดต่อเลยทุกคน คือแบบมันโคตรอันเนี้ย เฮ้ย เราใกล้ถึงแล้ว ที่รู้เพราะว่าเราเจอกระดูกนะ เอ๊ะ มันยังไม่ถึงอีกดิ กระดูกอีกแล้ว กระดูกเพโพ มา กินแอปเปิลลองท้องก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลย คนเราเหมือนจะมา โอ้ รีบไปก่อนแล้วหนึ่ง คือพลังงานโคตรจะหมดเลยอ่ะ โอ้ย คือแบบหน้ามืดมาก ตอนนี้ คลิกคลิก งำ โอ้ แล้วก็เอาของมาขายกันนะอ่ะขายหมดแล้ว ดูซิมีอะไรให้อัปเกรด ในเมื่อเราเป็นคนง่วงนอนง่ายนะ อ่ะ อันนี้ไปเลย พลังงาน เงินเราก็คืออุบาทมาก อ่ะ ไปกันต่อ มาดูฮู้ นี่ เอ๊ะ นี่มันที่เดิมเปล่าเนี่ย ยังกลับมาที่เดิมเลย โอ้ ไม่คุ้มเลยนะถ้ามาแบบนี้อย่างน้อยก็เจอก้อนทองอ่ะทุกคน อืม เพชรขนาดใหญ่ เก็บไป เออ เรา
ผมเคยเจออยู่ครับ
เราเอาทุกอย่าง เอา ทุกอย่าง ไม่เหลือไว้ให้ซอมบี้หรอก เอ๊ะ เสียวเสียวเสียวมันมีซอมบี้อยู่นะ อ่ะ โอ้ หอ ว้าโอ้ยตกใจหมด จะเล่นกันแบบนี้ก็ไม่บอกให้ซอมบี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้เออ ต้องรีบทำลายรางแล้วทุกคน โอ้โอ้เลือดจะตายแล้ว เออ มาอีกไหม หนีก่อน เราต้องทำยังไงเนี่ย โอ้ อะ โอ้ โอ้โหโห โอ้ยเอา เอาของไปขายก่อนแล้วหนึ่ง มาดูกันว่า โอ้เพชรขนาดใหญ่อู้แพงมากเพชรขนาดใหญ่ เงินเราก็คือแบบเยอะจัด อ่ะโอ้โห เราต้องทำยังไงถึงเลือดเราจะฟื้นนะ จำไม่ได้ อืม อัปเกรด
ถ้ากินเค้กแล้วเลือดจะเพิ่ม
อัปเกรด เอ่ม jetpack อ่ะปะ ไปกันต่อ มา มาซอมบี้ เอ หลงไปหมดเลย อ่ะ ก็เก็บ ไปนะ เก็บกระดูกไป อ่ะแถวนี้ใช่ไหม ซอมบี้โคตรเยอะ โอ้ นั่นไง ใช่เลย เออ เออ โอ้ย ตื่นขึ้นมาได้ไง เออ เออ โอ้ย น้องเรามาช่วยก็น่าจะดีนะเนี่ย นั่นไง อีกแล้ว โอ้ ตึจะมาอะไรนักหนา โอ้ เร็วหน่อย ขอร้อง ขอร้อง เร็ว โอ้ยค่อยยังชั่ว รีบเก็บซอมบี้ไปดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะฟื้นคืนชีพอีกหนักเลยปัดที่นี่ โอ้ อะ มาดูกันว่า โอ้อย่างน้อยก็ได้แอปเปิลมานะ เออ เราต้องไปตรงนั้นต่อใช่ไหมนะ เออ อะ ไหน เอ๊ะ นั่นไงตัวหลอกแล้ว โอ้ย โห ตอนนี้ก็คือเรามาลึกอยู่นะ ลึกพอสมควรเลยทุกคน ดูที่อันนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วยี่สิบเต็มเลย อ่ะ เรา นี่มันยังมีให้ขุดต่ออีกบ่ โอ้ นั่นไงซอมบี้ อ่ะ โอ้ นี่มันไปอีกชั้นแล้วเนี่ย แล้วตรงนี้คือ What is that bro? โอ้ นี่เก็บไปไม่สนลูกใคร ของ ทุกคนเราเจอของ อือหือ ให้ของคือแบบไร้ประโยชน์ เออ อันนี้แค่นี้เหรอเดี๋ยวเราจะตัดไปเลยนะทุกคน โอ้ ตอนนี้เราก็เริ่มเจอฐานแล้วนะทุกคน อย่าบอกอย่าว่ามันน่าจะต้องใกล้ถึงแน่นอน กระดูก เก็บกระดูกไป อืม อ่ะ เออ โอ้ นี่มันยังไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ยเพชรทุกคนกับกระดูกอีกแล้ว อืม นี่เราจะแบบ ไปที่ไหนอีกละเนี่ย ถามจริง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยพื้นผิวมันแปลกๆแล้วเหรอทุกคน เออ อ่ะ โอเค แล้วก็ จะ โอ้ อันนี้มันขุดยากอยู่นะเนี่ย เราต้องขึ้นไปต่อแล้วเหรอทุกคน เพราะว่าเราอยู่แถวนี้ไม่ได้นานหรอกนะ เออโอ้ย ติด โอ้ย ติด หลังจากที่ติดเป็นเรื่อง โอ้ย เอาลงไปต่อก็ลง เออ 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 อู อู โอ้ ขุดยาวเลยทีนี้ ทุกคนเราต้องขุดอีกนานไหม โอ้โห นี่มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็น ให้เราควรไปไหนต่อ เราต้อง สิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวก็คือขึ้นไปอะทุกคน เพราะโอ้เพราะว่ามันแบบไม่มีที่ไปให้เราแล้วก็คือมันแบบขุดเกือบเทพไปไม่ได้เลย โอ้ พลังงานเชื้อเพลิงหมด ต้องเกาะไว้ กินแอปเปิลรอก็ได้ สามสองหนึ่งอ้า เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว โอ้ จะก็จะได้เอามาหายจะ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้เก็บทองไปด้วยดีกว่า นี่เราเพิ่งเห็นนะเนี่ย อ่ะไปต่ออ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปเลยนะทุกโอ้นี่ขุดไปไม่ได้จริงดิ โอ้ โอ้โห นี่แถมเราก็อัปเกรดไม่ได้ด้วยทุกคน น่าจะต้องกลับขึ้นไปต่อจริงๆแล้วแหละ เอ้ยโอ้ว้ายโอ้ตกอีก อือหือ ขอร้องขอร้องขึ้นไปถึงไวๆเถอะ เราต้องไปเอาของจากตอนตอนนั้นแน่เลย โอ้โห แล้วเชื้อเพลิงก็หมดอีก เร็วหน่อย come on โอ้เราต้องเก็บของไปขายตรงนี้แน่เลยทุกคน โอ้ เกือบไปแล้ว อืม ก็เก็บเจออะไรก็เก็บให้หมดนั่นแหละ พอเท่าที่จะเอาได้ อันนี้ขายได้ไหม ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ๆก็คืออันนี้ก็น้อยแล้วเหมือนกันนะ อ่ะ ขอให้เจอกระดูกไม่ก็ทองก้อนใหญ่ไม่ก็เพชรก้อนใหญ่ โอ้ ใยออกมาได้เหรอ อะกระดูก อือหือ หน้าเริ่มมืดแล้วทุกคน หน้าเราก็น่าจะต้องไปแล้ว เพราะตอนนี้หน้ามืดเต็มเลย โอ้ ขอร้องขอร้องได้ได้เงินมาเยอะๆเถอะ อ่ะ ไม่เราต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายไม่เอานะ โอ้ได้เงินแค่นี้ อัปเกรด กระเป๋าและสัมภาระอ่า เราลองดู ตอนนี้เงินเราก็คือแบบบุดมากเลยอะ หาย แล้วทีนี้เราสามารถเดี๋ยวบอกเลยว่าน่าจะต้องเอาจริงแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ แบบเรา ถ้าไปข้างล่างต่อก็คือไม่มีที่ไปแล้วอะทุกคน เราก็ต้องไปจริงๆแหละ เออเออเออ ขอแล้วขอโอ้ย อืม เออ ไอ้ยะ อ่ะต่อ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  โอ้ยใกล้แล้วอย่างนิดเดียว เออ อืม เออ อ่ะไอ้เชี่ยโอ้โห ซอมบี้ ฮะ ยังรอดอีกเหรอ อ๋อ ก็ทีแรกตกใจนะ ก็นึกว่าพวกซอมบี้รอดอยู่ โอ้ ถ้าเกิดว่ามันยังรอดจริงนะป่านี้ โอ้โห ของก็ไม่ค่อยด้วยอะทุกคน ของไม่ค่อยเวอร์วังอลังการเลยเอออ่ะโอ้กระดูก ใช่ ของจริง ก็อย่างน้อยนะ โอ้เราน่าจะต้องเก็บทุกอย่าง ก่อนที่เราจะเก็บก็ตัดไปกันเลยดีกว่าสำหรับแค่นี้ก็คือเราไปไม่ได้แล้วจริงๆนะ ก็โอ้โอ้หรือเราเข้าไปได้นะ เฮ้ย โอ้ไม่ได้จริงอ่ะ ก็สำหรับแค่นี้ก็ได้แค่นี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเราอัปเกรดอะไรไม่ได้เลย ก็สำหรับแค่นี้ก็เจอกันใน Dandy World ข้างในนะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครั
ย
บ
อ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย